นี่จ้ะ วันนี้ฝนตกเนาะยายพินไปเลาะหาบอนมาได้จ้ะ บอนชุดนี้มันชุดบอนชุดหนุมานนะจ๊ะ วันนี้ได้มาสองอย่าง ราคาสูงอยู่นะจ๊ะ นี่จ้ะ หันอีนี้มันยายพินไม่รู้ว่าอันไหนหนุมานนอนพับพาอันไหนหนุมานเข้าเฝ้ายายพินไม่แน่ใจนะเพราะยายพินก็ไม่ใช่สายบอนนะเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงจ้ะ รู้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตระกูลยักษ์ จ้ะเพราะรู้ จ๋า อันเนี้ยต้นนี้นะจ๊ะต้นนี้คือเลี้ยงในร่มนะต้นนี้เลี้ยงในร่มใหญ่มากซื้อมาแพงจ้ะ อย่าเด็ดของยายจ๋าที่ลูก และอีนี้คืออันนี้จ้ะนี่หลานจ้ะหลานสาวมาเล่นด้วยจ้ะอันนี้ก็คือต้นอ่อนต้นนี้อยู่กลางแจ้งจ้ะ เจ้าของเลี้ยงไว้กลางแจ้งแล้วเขาแยกแบ่งขายมา เนี่ยเขาจะมีเขี้ยวเนี่ยจ้ะ บอนชุดนี้จะมีเขี้ยวข้างบนนะหรือไม่มีเขี้ยวข้างบนเนี่ยแต่อันตัวเนี้ยน่ะที่ยายพินเคยถ่ายไปให้ดูเที่ยวแล้วเขามีเขี้ยวข้างล่างเลยจ้ะเห็นไหม บอน ยายพินไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเรียกตระกูลยักษ์แต่อันนี้มีเขี้ยวข้างบนจ้ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะจ๊ะ เนี่ย ยิ่งใบใหญ่ใบงามจะเห็นเขี้ยวเลยเนี่ย หนึ่งสอง อ๋อ อันนี้มีเขี้ยวไหม นี่ไม่มีนี่จ้ะนี่ จ้ะมีเขี้ยวอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม อ๋อยายพินก็เพิ่งจะเริ่มปลูกเริ่มเลี้ยงจ้ะ อ๋อยายพินก็เอ๊ะทำไมเขาเรียกบอนตระกูลยักษ์ ไม่เข้าใจ นี่ เขารู้แต่ว่าบอนยักษ์มีเขี้ยวอ๋ออันนี้มีเขี้ยวอยู่ข้างบนสองเขี้ยวเห็นไหม เขี้ยวข้างบนแต่อันนี้มีเขี้ยวข้างล่าง นี่จ้ะ เนี่ยนี่เขาก็เป็นเขี้ยวนูนขึ้นมาจ้ะ เพิ่งเข้าใจตอนนี้เองเนาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อย่างยายพินเนี่ย จะได้รู้ไว้เนาะ จะได้ไม่โดนเขาหลอกมายายพินก็ไม่รู้จริงๆสวยจริงจ้ะ เช้ายายพินตื่นแต่เช้าไปหาซื้อมาตั้งแต่เช้าไปเลาะตามหมู่บ้านจ้ะ บอนอย่างเงี้ยเขาจะมีหัวใหญ่นะแต่อันนี้เขาแถมมาด้วยเลยเนี่ยซื้อมาจากตามบ้านคนจ้ะดอกข้าวพรรษาจ้ะ เมื่อวานยายพินไปเตรียมกระถางซื้อกระถางมาเพียบเลยกะว่าจะหาบอนสวยๆมาลง เดี๋ยวจะพาไปดูกระถางที่คู่ควร วิธีเลือกกระถางมันก็เกี่ยวกับบอนด้วยนะจ๊ะเนี่ย ถ้ากระถางสวยบอนก็สวยจ้ะ เพื่อนๆนู้นแล้วกระถางอย่างนี้ก็หาซื้อยากนะกระถางสวยๆอย่างเงี้ยนะตรงเนี้ย เห็นไหม ยายพินเอากระถางทรงอย่างอะไรล่ะเรียกไม่ถูกอะอย่างเงี้ยหาอย่าซื้อยากจ้ะ เอามาเลี้ยงไก่สวยไหมจ๊ะ หลานยายพินวิ่งไปวิ่งมาเขาก็มันแนบเด็ดนะ
ว่าอะไร
แล้วไปดูอันนี้นะเมื่อคืนนี้ ยายพินไอ้นี่รีวิวไอ้นี่อยู่ถ่ายรูปอันนี้อยู่ฝักพระพรหมเนี่ย สวยมาก สวยจริงตระกูลยักษ์ ใบใหญ่มากเลยสมก็เป็นที่ว่าเป็นบอนยักษ์เลยจ้ะ สวยมากสวยมาก ยายพินก็ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ย เตยลำเจียกเพื่อนๆรู้จักกันไหมจ๊ะ สวยงามมากแต่ไม่มีกลิ่นหอมอย่างเตยเรานะจ๊ะไม่ใช่เตยด่างนะจ๊ะ เตยลำเจียกด่าง พาไปดูกระถางที่ยายพินจะเอามาใส่ยักษ์เมื่อวานยายพินไปซื้อเดี๋ยวบอกก่อนใต้รถก่อนมาใช้ยายพินออกแต่มืดเอาแต่6 โมงกว่าๆไปหาบอน หามาสะสมไว้จ้ะ จำนวนบอนที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงเงินในกระเป๋าของยายพินที่ลดลงอะจ้ะ บอนที่ยายพินเอามาใหม่ๆสีจะไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็เลี้ยงกันแบบพื้นๆน่ะแต่นี่ยายพินมาเอาดินในนี้ที่ว่าทำปุ๋ยหมักไว้แล้วก็ ดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามเปรี้ยวอะจ้ะ ความรู้ใหม่นะจ๊ะ ยายพินจะพามาดูกระถางที่ยายพินไปซื้อมาเมื่อวานนี้เนี่ย ไม่อยู่ลูกเดียวทั้งร้าน ยายพินไม่ได้ว่าไปซื้อร้านขายกระถางนะยายพินไปแหล่งที่ปั้นมาเลยจ้ะ แหล่งปั้นกระถางได้ไปเมื่อวานนี้แล้วยายพินก็ซื้อกระถางทรงนี้มาด้วยนะเนี่ยที่เห็นนะที่ร้านที่ไปดูนะเขาเลี้ยงบอนมานี่เขามีแค่2 ลูกจ้ะยายพินได้มาแค่2 ลูก เขาเลี้ยงบอนคือเขาเอาน้ำหล่อบอนเลยจะปลูกแบบบอนไอ้นี่เลยจ้ะ บอนกินหัวเลยจ้ะ แต่ยายพินก็จะเอามาลงอยู่เห็นไหม แต่ยายพินไม่ได้ไปถ่ายรูปมาละจ้ะอันนั้นเจ้าของห่วงมากแค่ถ่ายรูปยังห่วงเลยจ้ะ เขาถามว่าจะถ่ายเอาไปทำอะไรยายพินก็บอกว่าจะเอาไปลง YouTube เขาก็ไม่อนุญาตจ้ะ เจ้าของห่วงนะอันนั้นอ่ะ นี่ยายพินก็จะเอามาลองดูเนี่ยกระถางอันเนี้ย เอามาลองเลี้ยงบอนน้ำดู แต่ขอบอกว่าสวยมากเขาเลี้ยงบอนน้ำเลี้ยงก๊กหลงอ่ะ อ่ะจะยืนไปเดินไปหยิบกระถางที่จะมาเลี้ยงบอนอันนี้ นี่ พาไปดูอีกลูกนึง ยายพินจะพาไปดูอีกลูกนี้แล้ววานนี้ยายพินไปซื้อกระถางมายายพินว่ามันมีลูกเดียวยายพินจะเอาบอนอะไรมาลงให้สวยงาม จะพาไปดูนะจ๊ะ ลืมแก่แล้วก็อย่างนี้นะเป็นอัลไซเมอร์ ย้ำคิดย้ำทำ เพื่อนๆอย่าแก่กันนะจ๊ะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมยายพินตังหมดไปหมดไปกับอะไรหมดไปกับกระถางน่ะเนี่ยดินใต้ต้นมะขามเปรี้ยวเนี่ย ปลูกบอนสีสวยมากกระถางร้าวด้วยนะเนี่ยกระถางมีตำหนิเขาขายไม่ได้ยายพินก็เลยยังเอาเลย เพราะชอบ ไปแหล่งที่ปั้นเลยจ้ะ ถูกด้วยเนี่ย ลูกนี้20 บาทจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะมาลองให้ดูนะว่าจะคู่ควรขนาดไหนอะ การเลือกกระถางก็ เป็นไอ้นี่เหมือนกันนะจ๊ะ ทำให้บอนเราดูสวยขึ้นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวยายพินเอาลงให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอเอาไอ้ต้นไม้ออกก่อนนะจ๊ะ วิธีการเอาต้นไม้ออกจากกระถางเราต้องเคาะก่อนนะจ๊ะเนี่ย เคาะให้ข้างกระเทือนก่อนจ้ะเราจะไปแงะส่งเดชเดี๋ยวรากมันแน่นจัดจ้ะ นี่เราก็เอาต้นที่ไม่ใช้ออกก่อนเนาะมาขอยายพินเอาออกก่อนนะจ๊ะ หลังจากเคาะแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพินรวบให้ดูนะแต่ต้นบอนยายพินจะช้ำ นี่จ้ะ ถ้าเราเอาไปเอาเสียมเอาอะไรแงะเลยมันจะแงะยากพออย่างนี้ไหมดึงออกมาเป็นรูปนี้เลย ได้จิต้นไหนที่เราไม่ใช้เราก็บิออกจ้ะ ต้นไม้เราก็จะไม่ช้ำจ้ะวิธีการเอาต้นไม้ออกจากกระถางนะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้ต้นนี้เขาปลูกมาเจ้าของบอกโอ้ยเกิน2 ปีแล้วเนี่ย โอ้โห ขุมทรัพย์ของยายพินแล้วนี่ดูนี่ดูหัวนี่ หัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม แต่เขาบอกว่าไม่ขายนะจ๊ะ ยายพินไปหาซื้อมายากมากมาเอาไปลงกระถางก่อนเนาะ วิธีการย้ายต้นไม้ของยายพิน เหมือนจะช้ำนะแต่เขาก็ไม่ช้ำมากนะจ๊ะ ขอเอาดินนี้ไปใส่ก่อนเนาะ นี่จ้ะ วิธีการเนี่ย ถ่านหุงข้าวใส่ไปเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายเขาจะช่วยให้ดินโล่งจ้ะ เห็นไหม
ลากไปตรงนั้นตาย
แต่แดง
ยังไม่ทันได้แตะยังไม่เป็น
แต่แดงแซวยายพินอยู่เอาเข้าเอาออกเอาออกเอาเข้าเดี๋ยวก็ตาย
หอมหลานแล้วชื่นใจจัง
แล้วนี้กะมะพร้าวที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะ ทำด้วยทำมือนึงถ่ายมือนึงมันก็นะ
หลานถ่ายสิ
ยายพินไม่ได้ใช้ไอ้นี่มะพร้าวขุยมะพร้าวซื้อหรอกจ้ะ ยายพินก็แบ่งขยับขยับคนๆเข้า แค่นี้ก็ใช้ได้ละแล้วก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยหมักลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่จ้ะจากเมื่อกี้เป็นบอนธรรมดาอยู่ในนั้นเนี่ยพอเปลี่ยนกระถางแล้วเพื่อนๆดูไหมแล้วอันนี้คือไม้ค้ำบอนเนี่ย อันนี้ท่อ PVC ยายพินเอามาตัดท่อนแล้วก็มัดติดอย่างเงี้ยไปทำเป็นทำมา ไม้ค้ำบอนแบบเนี้ย อันนี้ไว้ชินทำไม้ค้ำกะไอ้ไก่มันสูงจ้ะยายพินก็เลยทำสูง จากบอนธรรมดาเมื่อกี้เนี้ยเพื่อนๆดูนะจ๊ะ ก็เป็นบอนสุดสวยแล้ว ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ วิธีเปลี่ยนกระถางบอนแบบไม่ให้บอนช้ำมากอะจ้ะ